สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ PODCAST นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาในหัวข้อของการ upskill นะครับหรือว่าเป็นการเพิ่มทักษะให้กับตัวเองนะครับ สำหรับการ upskill เนี่ยนะครับสำหรับผมถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็มีการ upskill ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้บ่อยไม่ได้ถี่มากนะครับก็ถือว่าเป็นการ upskill ให้กับตัวเองแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้ใหม่ๆนะครับการลงเรียนคอร์สต่างๆที่มีทั้งบน Udemy มีทั้งบน เขาเรียกว่าเป็น บน Academy ของทาง สถานศึกษาต่างๆนะครับในบ้านเราผมก็จำไม่ได้นะครับมีหลายที่ที่ลงเรียนไว้บางที่ที่ลงเรียนไว้ก็ลืมนะครับลืมเข้าไปเรียนก็มีจนมีอีเมลแจ้งเตือนว่าคุณไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าห้องเรียนนานแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการ upskill เนี่ยนะครับมันเราสามารถที่จะ upskill ได้ในหลายๆอย่างที่เราสนใจนะครับอย่างอย่างผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องของการ upskill ทาง เรื่องภาษานะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของผมเลยนะครับในเรื่องของภาษาไม่ว่าจะเรียนมาตั้งแต่ประถมมัธยมมหาลัยนะครับแล้วก็เรียนจบแล้วผมก็ยังมี take course ของ โรงเรียนสอนภาษาต่างๆพวกนี้นะครับก็มีการ take course อยู่เรื่อยๆ ก็เรียกว่ายังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับในเรื่องของภาษาผมเนื่องจากว่าอาจจะไม่ไม่ได้มีการใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้มีการเพิ่มพูนศัพท์อยู่เรื่อยๆนะครับก็หลงๆลืมๆไปบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับนอกจากการ upskill ในเรื่องของภาษาของผมแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการ upskill เกี่ยวกับ ด้านงานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ เอส อี โอ ต่างๆทำ เอ เอส โอ ทำแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าการออกแบบการดีไซน์ต่างๆพวกนี้เหล่านี้เป็น เป็น skill หรือว่าเป็นทักษะเกี่ยวกับงานที่ผมทำอยู่นะครับหรือว่าทักษะในเรื่องของการทำ Google Ads หรือว่า Facebook Ads ต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในปัจจุบันมากนะครับใครที่มีทักษะในเรื่องของการทำ online marketing หรือว่า internet marketing นะครับหรือ digital marketing นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกอะไรนะครับ คือทักษะพวกนี้เนี่ยเป็นทักษะที่ค่อนข้างจะจำเป็นแล้วก็เรียกจะเรียกว่า must have เลยก็ว่าได้นะครับที่ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ ใช้ทักษะนี้ในการสร้างรายได้แล้วก็ สร้างแหล่งรายได้ในการเลี้ยงชีพของเราต่อไปได้นะครับ ยังมีทักษะอีกเยอะนะครับที่เราสามารถที่จะไป up skill ได้ผมขอแนะนำเว็บ Udemy นะครับซึ่งเป็นเว็บที่รวม คอร์สเรียนออนไลน์ที่เยอะมากนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนในหัวข้อที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับเรื่องของการฝึกอาชีพต่างๆทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้าน programming นะครับทักษะทางด้านการทำ online marketing นะครับแล้วก็ทักษะการใช้ชีวิตต่างๆหรือว่า ยังมีทักษะอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ฝึกสมาธินะครับ การออกกำลังกายต่างๆพวกนี้นะครับ มีให้เรียนเยอะมากนะครับ แล้วก็ แพลตฟอร์มของคนไทยนะครับ อย่าง Skill Lane นะครับ หรือว่า ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันมี เว็บไหนบ้างนะครับ ที่เป็น Academy ของคนไทยที่ที่เปิดให้มีทั้งแบบเรียนฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะครับ เฉพาะแบบเรียนฟรีเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมเคยเข้าไปเรียนเนี่ยนะครับ ถือว่า รวมหัวข้อที่เราควรจะเรียนแล้วก็น่าสนใจค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถ้าเราอยากจะลงรายละเอียดลึกๆเนี่ยนะครับ อาจจะเสียตังค์เข้าไปเรียนนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ทั้งสองแพลตฟอร์มที่ผมพูดมาเนี่ยครับ ก็จะมี ข้อดีข้อเสียต่างกันนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นอย่างของ Udemy เนี่ยนะครับ ข้อดีเนี่ยนะครับก็คือถูกนะครับ สองนะครับ มีคอร์สเรียนให้เยอะมากนะครับ มี เรียกว่าเป็นหลายหมื่นหลายแสนคอร์สเรียนให้ให้เราได้เลือกเรียนเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือส่วนมากเนี่ยนะครับ ผมตีไปว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็มีบ้างนะครับ ต้องลองค้นหาดูนะครับ ส่วนในแพลตฟอร์มของคนไทยเนี่ยครับ ข้อเสียเนี่ยจริงๆอาจจะไม่เรียกว่าข้อเสียก็ได้นะครับ เรียกว่าเป็น ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราได้รับมาแล้วนะครับ มันมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ สมมุติว่าเราจ่าย สามพันห้าร้อย เพื่อแลกกับทักษะที่เราสามารถที่จะนำไป หล่อเลี้ยงตัวเองได้นะครับ เป็นอาชีพ เป็น ช่องทางรายได้ของเราในอนาคตเนี่ย ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ข้อเสียนะครับที่ผมมองหรือว่าเป็นข้อด้อยแล้วกันนะครับ ก็เรื่องของจำนวนคอร์สที่ไม่ได้เยอะมากเหมือนบน Udemy นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปค้นหาดูนะครับว่ามีคอร์สไหนที่น่าสนใจนะครับ เหมาะที่จะพัฒนาทักษะหรือเพิ่มทักษะให้กับตัวเองนะครับ อีกทักษะหนึ่งที่ผมกำลังมองมองไว้นะครับ จริงๆก็เคยลงเรียนมาเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการฝึกทักษะภาษาจีนนะครับ ก็ ผมเรียนได้ไม่นานผมก็ไม่ได้เรียนต่อเนื่องนะครับ ทุกวันนี้ก็พูดไม่ได้แล้วนะครับ จำไม่ได้ละ เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ที่ผมค่อนข้างที่จะ แนะนำเพราะว่าเป็นภาษาที่คนใช้กันเยอะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำการค้ากับต่างประเทศนะครับ อย่างจีนเนี่ยนะครับ ซึ่ง มีประชากรที่เยอะมาก ใครอยากจะทำ ส่งออกนะครับ ไปจีนเนี่ย ภาษาจีนเป็นภาษาที่ควรที่จะเรียนรู้มากๆนะครับ แล้วก็อีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยเหมาะมากนะครับที่จะเรียนรู้นะครับ ซึ่งการเรียนการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาเนี่ยมันช่วยให้เรา ท่องโลกกว้างได้มากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้น มากกว่าการเรียนรู้ในประเทศนะครับ ในประเทศอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจเยอะนะครับ แต่ นอกประเทศเนี่ยมีอะไรให้ให้สนใจเยอะกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ เป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะที่ผมพูดถึงนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มา เพิ่มทักษะให้กับตัวเองอย่างน้อยเดือนละหนึ่งทักษะใหม่ๆนะครับ ที่เราสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทักษะง่ายๆนะครับ เช่นการตัดผมหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับอลองเรียนลองหาอะไรที่มันจะทำให้เรามีทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้น เผื่อว่าเป็น golden skill ก็ได้นะครับ ที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้จากมันได้ แล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขได้นะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ วันนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ